อันนี้มาด้านล่างนี่ก็จะเป็นเรื่องของการบุกค่ายโพสามต้น
ครับ ฮะ
นะฮะกองกำลังของสุกี้พระนายกองที่ทาง
ครับ
อังวะทิ้งไว้นะครับ พระเจ้าตากก็บุกเข้ามา
หลังจากรวบรวมหัวเมืองทางตะวันออกเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลายิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง หก ทศวรรษ ซีคอน
จาก ยุคปลายกรุงศรีอยุธยานะฮะในภาพเนี่ยก็จะถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะฮะ และภาพก็จะข้าม มาถึงไฮไลท์สำคัญช่วงปลายสุดเลย นะฮะผ่านยุคราชวงศ์บ้านพลูหลวง
ฮะ
นะฮะพระเพทราชาพระเจ้าเสือ พระเจ้าท้ายสระ สมเด็จพระเจ้าบรมโกศเจ้าฟ้าอุทุมพรพระเจ้าเอกทัต มาถึงตรงนี้
เพื่อมาถึงภาพภาพนี้ฮะ
มาถึงภาพนี้นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพใหญ่ภาพสำคัญอีกภาพหนึ่งที่แสดงอยู่ในอาคารภาพปริทัศน์นะฮะ
และผมชอบภาพนี้มากที่สุดเลยฮะถ้าหากว่าใครก็ตามที่อ่านหนังสือประวัติศาสตร์อยุธยา
อืม
ในช่วงเหตุการณ์สำคัญคือตอนกรุงแตก
ครับ
นะครับก็จะถูกใช้ภาพนี้เป็นภาพประกอบในการอธิบายเรื่องราวอยู่เสมอๆผ่านภาพภาพนี้
อืม ปรากฏอยู่ในหนังสือหลายเล่มเลยนะฮะในในในงานเขียน
แทบจะแทบจะทุกเล่มเลยครับสำหรับเวลาที่มีงานเขียนเรื่องของ อ่าการเสียกรุงอยุธยาในครั้งที่สอง สองพันสามร้อยสิบ นะครับก็จะพูดถึงภาพนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบเต็มๆถึงเหตุการณ์นี้เลย
เราจะเจาะลึกเหตุการณ์กรุงแตกเลยนะฮะ
ครับ
ก็บอกไว้ก่อนว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพฝีมืองานการวาดของอาจารย์ปรีชาเถาทองโดยตรงเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งท่านก็วาดได้อย่างเรียกว่าน่าตื่นตะลึง
ครับ
นะครับ พอกรุงแตกเนี่ยนะฮะ เหตุการณ์หนึ่งในช่วงท้ายกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็คือ
ครับ
พระเจ้าตาก ได้พากองทหารจำนวนหนึ่ง
ครับ
บางฉบับก็บอกห้าร้อยบางฉบับก็อาจบอกมากกว่านั้นนะฮะ
ครับ ครับ
ออกมาตีฝ่าออกมานะครับเพราะว่า อยู่ไม่ได้ละ
ครับ
นะครับ
ซึ่งการตีฝ่าวงล้อมออกมาเนี่ยก็มีการพูดถึงหลายประเด็นในประเด็นนี้มากว่ามาตามรับสั่งหรือ
อืม
หนีทัพ
อืม
โอ้ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ
ซึ่งมันมีเอกสารระบุไม่ตรงกัน
ครับ
เอกสารในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่เขียนในช่วงต้นรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
ก็จะบอกว่าตีฝ่าหนีทัพออกมา
ครับ
แต่ก็จะมีเอกสารที่เขียนในสมัยพระเจ้าตากโดยฝรั่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะระบุว่า ได้รับคำสั่งเพื่อให้ไปรวบรวมกำลังพลจากภาคตะวันออกมาช่วย
ครับ
นะฮะท่านไม่ได้หนี
ครับ
นะฮะแต่อันนี้ก็ต้องตรวจสอบจากเหตุการณ์บริบทต่างๆว่ามันสอดรับกันไหมอย่างไรซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่
ครับ ครับ
นะครับ นะพระเจ้าตากก็ออกมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของพระเจ้าตากละตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่การ บุกหัวเมืองตะวันออกต่างๆนะฮะรวบรวมไพร่พล
ครับ
กำลังพล กองทัพเรือต่างๆนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นที่น่าจะเป็นเมืองจันทร์นะฮะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์สำคัญ
ฮะ ครับผม ครับ
นะฮะใน เรื่องราวประวัติศาสตร์กระแสหลักก็จะมีฉาก เรียกว่าสะเทือนอารมณ์
ฮะ
ต้องทุบหม้อข้าวก่อน
เพื่อที่จะกะว่าจะต้องไปกินที่ในเมือง
อ่า
จะไม่กินถ้าไม่กินตรงนี้ก็ตายเสียตรงนี้ โอ้โห ตรงประเด็นนี้นี่ดราม่าสะเทือนใจ
ครับผม แต่ประเด็นนี้เนี่ยในในเอกสารร่วมสมัยเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะฮะมาเขียนกันทีหลัง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ถูกจดจำนะฮะว่าทุบหม้อข้าวตีเมืองจันทร์นะฮะ
ครับ
มันก็เป็นการปลุกขวัญทหารว่า ถ้าตีไม่แตกก็ตายไปเลยแต่ถ้าตีแตกก็ค่อยไปหาข้าวกินเอาในเมือง
ครับผม ซึ่งท่อนนี้จริงๆแล้วเนี่ยคล้ายกับในประวัติศาสตร์จีนอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนที่
อืม
อ่า ช่อปาอ๋อง
อ่าชอบป่าอ๋องตั้งแต่
นะครับ กำลังจะยกทัพตี
ก่อนสามก๊กอีกนะฮะอ่า
อ่า ใช่ฮะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์แบบเดียวกันเลยครับ ทำลายเสบียงตัวเองเพื่อ ไปตีเมืองข้างหน้า
ที่พูดถึงพระเจ้าตากก็จะมีอย่าง หลายๆฉากของพระเจ้าตากที่มาเขียนกันในช่วงรัชกาลที่ห้าลงมาเนี่ยโดยเฉพาะในอภินิหารบรรพบุรุษ
ครับ ครับ
โดยกสลกุหลาบเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีหลายฉากที่ไปเหมือนกับใน พงศาวดารจีน
ครับ
เช่นตีเมืองจันทร์
ครับ
ทุบหม้อข้าวเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งอาแซหุ่นกี้ขอดูตัวซึ่งไปเหมือนสามก๊กนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
อันนี้มาด้านล่างนี่ก็จะเป็นเรื่องของการบุกค่ายโพสามต้น
ฮะ
นะฮะกองกำลังของสุกี้พระนายกองที่ทาง
ครับ
อังวะทิ้งไว้นะครับ พระเจ้าตากก็บุกเข้ามา
หลังจากรวบรวมหัวเมืองทางตะวันออกเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็มาตีค่ายโพสามต้นก็ชนะไป
อ่า
จนกระทั่งนำไปซึ่งการ ก่อร่างสร้างเมืองธนบุรี
ครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นภาพที่ธนบุรีแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
เราจะเห็นป้อมที่อยู่ตรงหัวมุม
ครับ
แม่น้ำนี่ก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์สมัยก่อนก็จะเรียกว่าป้อมวิชัยเยนนะครับเพราะว่าสร้างขึ้นเริ่มต้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นวังธนบุรีนะฮะ อันนี้ก็คือจบเรื่องพระเจ้าตากเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะเจาะเรื่องพระเจ้าตาก
ครับ เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวๆเต็มๆเลยครับ
เพราะเข้าใจว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอยากดูตอนนี้ว่าจะเจาะออกมาแล้วเป็นยังไง
ครับ
นะฮะ เพราะว่า รอยต่อของสมเด็จพระเจ้าตากมาจนถึงภาพนี้
ครับ
คือกรุงรัตนโกสินทร์อันนี้เป็นประเด็นถกเถียงในประวัติศาสตร์เยอะมาก
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ย ศิลปินก็เริ่มต้นจากภาพนี้เลย
ครับ
การวางเสาหลักเมืองซึ่งเป็นเหตุการณ์เนี้ยในเอกสารบันทึกประวัติศาสตร์ก็จะระบุว่าตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ครับ
ปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ก็คือวันเรียกว่า ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเป็นทางการเหมือนเป็นวันลงศิลาฤกษ์นะฮะก็จะลงเสาหลักเมืองต้นแรกถ้าเราไปที่หลักเมืองจะเห็นมีสองต้น
ครับ ครับ
ต้นหนึ่งคือรอหนึ่ง
ครับ
แล้วก็รอสี่เนี่ยก็มีการปรับดวงเมืองนิดหนึ่งก็ลงอีกต้นหนึ่งนะฮะถ้าใครไปเนี่ยดูที่ศาลหลักเมืองเนี่ย เสาต้นที่สูงนั่นคือรอหนึ่ง
ครับ
ต้นที่เตี้ยกว่าคือรอสี่นะฮะ เราก็จะเห็นภาพนะซึ่งศิลปินจินตนาการซึ่งผมว่าใกล้เคียงความเป็นจริงเพราะว่าที่เราเห็นเป็นอาคารใหญ่เนี่ย
ครับ
มาสร้างขึ้นทีหลังตั้งแต่รอสี่ นะคือในสมัยรอหนึ่งก็เริ่มมีละ
ครับ
แล้วก็มาสร้างรอสี่และที่หน้าตาปัจจุบันนี่คือรัชกาลที่เก้า
ครับ
นะที่ปรับปรุงเข้าไปใหม่นะฮะตอนนั้นก็จะเป็นเหมือนเป็นศาลา เพราะช่วงเริ่มต้นยี่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย
ฮะ
มันคือสิบห้าวัน
ครับ
หลังสิ้นสุด ยุคกรุงธนบุรี
ครับ
เรื่องนี้ก็น่าสนใจว่าทำไมท่านถึง เลือกจุด ลงเสาเมืองที่เป็นจุดนี้นะฮะ
ฮะ
หมายถึงนี่คือเสาหลักเมืองอันนี้ที่เราจะเห็นพระบรมราชวัง
ครับ ก็เป็นไปตามแผนที่เป๊ะเลยนะฮะ
นะฮะ อ่าอยู่ตรงหัวมุมพอดีนะฮะแล้วก็ด้านล่างนี้ที่เห็นเขียวๆนี่คือสนามหลวง
ครับ ครับ
ทุ่งพระเมรุนะฮะ
ครับ
แล้วก็เลียบกำแพงพระนครไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือพระบรมราชวังในแบบล่าสุด นะฮะเพราะตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ซึ่งศิลปินวาดมาได้อย่างสวยงามมากนะฮะแล้วก็
เก็บรายละเอียดครบนะฮะ ผมว่าเก็บได้ได้ค่อนข้างละเอียดมาก
ฮะ ตรงนี้คือส่วนที่เราเรียกว่าวัดพระแก้ว
ครับ
นะฮะ แล้วก็เข้าไปใน เขตที่เป็นตัววังวัดพระแก้วก็จะฟอร์มเหมือนกับ วัดพระศรีสรรเพชญก็คือเป็นวัดที่อยู่ในวัง
ครับผม
วัดที่อยู่ในวังก็เหมือนกับเป็นวัดส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์
ครับ
จะไม่มีพระสงฆ์จำวัดนะฮะ
ครับ
ด้านบนก็น่าจะเป็นวัดโพ
ครับ
นะก็จะหาเห็นมหาเจดีย์ศรีรัชกาลนะครับ
ครับ
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณเสงน่าสนใจมาก ตั้งแต่ตัวอุโบสถนะฮะ พระเจดีย์นะครับพระมณฑป ตรงนี้คือสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะทั้งหมดอยู่บนฐานไพทีเดียวกันคือยกพื้นขึ้นมาแล้วก็ มีสามสิ่งปลูกสร้างหลักอยู่บนนี้นะฮะ
แล้วถ้าจะพูดถึงตอนช่วงรัชกาลที่หนึ่งสร้างแรกๆควรจะเป็นพื้นที่แค่ตรงไหนดีครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีแค่โบสถ์
ครับ
นะฮะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มแล้วพอมารัชกาลที่สี่ เริ่มจากสามก่อนด้วยซ้ำแล้วก็พอสี่เนี่ยก็เรียกว่าเต็มรูปแบบอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนะฮะ
ครับ
แต่ในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นเนี่ย ท่านก็มีสร้างส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าหมู่พระอภิเนานิเวศ
ครับ
แต่พอมาถึงรัชกาลที่ห้าเนื่องจากมันชำรุดทรุดโทรมมาก นะสมัยก่อนพื้นดินเนี่ยจะทรุดตัวด้วย มีการรื้อทิ้งใหม่นะครับรื้อทิ้งทั้งหมดนะ หมู่พระอภิเนานี่ก็จะมีแลนด์มาร์คสำคัญเลยก็คือ
ครับ
หอดูเวลาของชาวสยาม
ครับ
นะพระที่นั่งภูวดลทัศนัย ถูกรื้อทิ้งไปหมดตอนนี้มีแต่สร้างองค์จำลองขึ้นมานะ
ครับ เรื่องพระแก้วมรกตก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นไว้มีโอกาสได้
อ่าเดี๋ยวเราจะเจาะเรื่องนี้กันในอนาคตอีกทีหนึ่งนะฮะ
มาคุยกันยาวๆครับ ครับ
อันนี้ก็จะมาถึงเหตุการณ์ใหญ่ สงครามใหญ่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะฮะเพราะไฮไลท์รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยของราชยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีเหตุการณ์สงครามเนี่ยที่ถือว่าเป็น เรื่องราวหลักของท่านเลยคือสงครามเก้าทัพ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
คุณเสงพอจะให้รายละเอียดนะ
ก็แทบจะไม่ได้มีสงครามกับพม่าอีกเลยนะครับ หลังจากจบสงครามของพระเจ้าประดุงสงครามเก้าทัพแล้วเนี่ย
อ่า
น่าสนใจครับสำหรับในในกรณีศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ มักจะถูกนำมาเชื่อมโยงกันอยู่เสมอว่า อยุธยามีความพรั่งพร้อมสรรพวุธ
อืม
ในขณะแล้วก็ถูกการโจมตีของอังวะทำให้นำไปสู่การล่มสลาย ในขณะที่การสถาปนากรุงเทพที่มีไพร่พลจำนวนหนึ่งไม่มากกับต้องเผชิญกองทัพขนาดมหึมานะครับและเป็นฝ่าย ได้รับชัยชนะ ก็นับจะถูกนำมาเปรียบเทียบให้ได้เห็นถึง ถ้าเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักจะถูกนำมาเชื่อมโยงให้เห็นถึงความสามัคคี
อืม
อารมณ์จะประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยในภาพลักษณ์ของสงครามเก้าทัพเองก็ถือว่าเป็นเป็นจุดหลักที่ทำให้ให้หลังจากนั้นกองทัพของพม่าทั้งด้วยด้วยด้วยสาเหตุจากจากการไม่สามารถเอาชัยได้ส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งก็มีความวุ่นวายภายในราชสำนักของของเขาเอง
อืม
นะครับรวมทั้งการเข้ามาของฝรั่งใน ที่เริ่มเข้ามานำไปซึ่งการย้ายเมืองหลวงของทางทางฝ่ายของอังวะเองอยู่หลายครั้งนะฮะ
อือฮึ
ในท่อนความนี้เนี่ยนะครับก็จะกล่าวถึงบุคคลสำคัญที่ถูกมอบหมายให้เป็นผู้ที่บัญชาการกองทัพไปรับศึกที่ช่องเขาขาด
อือฮึ อืม
ทุ่งลาดหญ้านะครับนั่นก็คือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลมหาสุรสิงหนาถหรือท่านบุญมา
อืม ซึ่งท่านนี้ก็ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากก็มีบทบาทสำคัญในสงครามหลายครั้งนะฮะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็นคนที่พารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยหรือนายทองด้วงเนี่ย
ครับ
มาถวายตัวรับราชการกับพระเจ้าตากนะฮะ
ครับ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะเพราะว่า
ฮะ
เราจะเห็นภาพตรงนี้นะก็คือพระปรางวัดอรุณ
อืมครับ ครับ
พระปรางวัดอรุณเนี่ยก็จะเป็นภาพต่อเนื่องในช่วงตั้งกรุงรัตนโกสินทร์แต่ตัวพระปรางจริงๆเนี่ยไม่ได้สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาสร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าศิลปินเนี่ยก็เอาแลนด์มาร์คหรือตำแหน่ง
ฮะ
พิกัด ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดโพพอดีนะครับก็วาดให้เห็น
ครับ
พระปรางวัดอรุณนะครับ
ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่แล้ว
ครับผม โอเค จากสงครามเก้าทัพนะครับเหมือนสยามหรือไทยเนี่ย
ฮะ
ก็จะไม่มีศึกใหญ่
ครับ
ระดับนี้อีกแล้วนะฮะลงมาก็จะมาถึงเรียกว่าเป็นยุคแห่งความรุ่งเรืองของราชอาณาจักร
ครับ ครับ
นะฮะภาพนี้ก็จะเห็น การละเล่นพิธีการค้าขาย นะฮะ ต่างๆแล้วก็มาถึง ยุคของ กษัตริย์พระองค์สำคัญอีกองค์หนึ่งก็คือรัชกาลที่สี่
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งแน่นอนว่า ภาพจำหนึ่งของท่านที่ศิลปินถ่ายทอดออกมา
ครับ
คือภาพท่านประทับแล้วก็มีลูกโลก
ครับ
ซึ่งลูกโลกนี้ ก็ยังเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะฮะ
ครับ
รวมถึงกล้องดูดาว
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็น เรียกว่าเหตุการณ์จำของท่านเลย
ครับ
คือเรื่องสุริยุปราคาที่ว่ากอนะฮะ
ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตภายในภาพบรรยากาศจะเริ่มแตกต่างจากภาพแรกๆที่เราชมมา
อืม
อาคารบ้านเรือนจะเริ่มมีกลิ่นอายแบบ ฝรั่งมากขึ้น
ฝรั่งเข้ามานะฮะ
นะครับ ลักษณะของโครงตัวอาคารเป็นแบบฝรั่งละ
อืม
ในข้อที่ผมชอบอาจารย์นำเสนออยู่บริบทของยุคนี้ว่าเป็นยุคของการล่าอาณานิคม
อืม
ซึ่งวิธีการเอาตัวรอดของเราคือการทำตัวให้เป็นอาณานิคมเอง
คือการปรับตัวนั่นเองนะฮะ
ฮะ ฮะ
คือเหตุผลหนึ่งง่ายๆเลยก็คือเราได้เห็นบทเรียนจาก
ครับ
อาณาจักรอื่น
ครับ
ทางพม่าทางเอ่อทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเราฝั่งล่างด้วยคือทางมามาลายูนะฮะ
ซึ่งนั่นคือข้อดีที่เป็นภูมิศาสตร์ของเราที่ตั้งอยู่ตรงกลางพอดี
ภูมิศาสตร์เราอยู่ตอนในสุดตรงกลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยจะมาถึงเราช้าสุด ความเจริญก็มาถึงช้าสุดนะฮะเราใหม่กว่าเขมรใหม่กว่าพม่า
ครับ ครับ
เยอะแต่ว่า ภัยลุกลานก็มาถึงเราช้าสุด ซึ่งรวมถึงภัยธรรมชาติด้วย
ครับ
มาถึงเราก็เบาสุดนะฮะอันนี้อาจจะเป็น
ครับ
เรียกว่าภูมิศาสตร์ลงตัวนะฮะ ก็จะมีเหตุการณ์ด้านบนนะฮะก็จะเห็นเป็นทะเลเป็นอ่าว
ฮะ
มีเรือรบนะฮะ
ครับ
มีป้อมปืน
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้คือ น่าจะเป็นรัชกาลที่ห้าละ
ใช่ครับผม
นะฮะ อันนี้เป็นการจำลองภาพเหตุการณ์รศร้อยสิบสอง
ฮะ
นะฮะ มาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็จะเห็นภาพ นะฮะการประชุมนะฮะ
ครับผม
มี สมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะ
ครับผม ซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ว่าราชการในครั้งที่ รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสยุโรป
ประพาสยุโรปท่านก็เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ก็เลยทำให้ ครับผมในนาม
พระองค์แรก
ใช่ครับผมสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ
นะฮะ อืม
เป็นผู้ที่มีคำว่านาถต่อท้ายในพระนามนะฮะซึ่งหมายถึงพระองค์เป็นผู้สำเร็จราชการแทน
อืม อ่ามีเขาเรียกว่ามีฐานันดรหรือศักดิ์เทียบเท่าพระมหากษัตริย์
ครับ ครับผม
นะฮะองค์ถัดจากท่านเนี่ยก็คือสมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
ครับผม
นี่มีคำว่านาถอยู่นะฮะ นะก็จะเห็น มีรถรางเกิดขึ้นนะฮะ มีต่างชาติเต็มไปหมดเลยนะครับมีรถยนต์เข้ามา
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งก็รถยนต์เข้ามาไทยสมัยแรกครั้งแรกก็คือรัชกาลที่ห้านะฮะ
ครับผม
แล้วก็เป็นเหตุการณ์การเดินทางเสด็จประพาส เสด็จเยือนยุโรปครั้งแรกของท่านคือ
ครับ
เราเห็น สถานที่นี้เรารู้เลยนะฮะ
ครับ ว่าเป็นรัสเซียแน่ๆ
นี่คือที่รัสเซียนะฮะ
ฮะ
แล้วท่านก็ประทับ ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับพระเจ้าซาร์ที่สอง
ครับ สานุกรัฐที่สอง
ครับ
เราก็จะเห็นเรื่องของ อ่า การรถไฟนะครับ การเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านการรถไฟ
อืม
การเลิกทาส
อ่า
นะครับ แล้วก็ อ่า มาช่วงสมัยรัชกาลที่เจ็ด นะครับ ก็มีเรื่องของการ อ่า ให้รัฐธรรมนูญฉบับแรก
รัฐธรรมนูญนะก็จะเป็นภาพที่พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะฮะ
ครับ แล้วก็เสด็จนิวัตเยือนที่อังกฤษนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ตัดมาก็จะเป็นภาพของช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าแล้ว
ภาพรัชกาลที่หกจะอยู่ด้านนี้นะฮะ
ครับ
ที่รัชสมัยของท่านเนี่ยไม่ได้ยาวนานนักก็คือสิบห้าปีนะฮะแต่จริงท่านทำอะไรเยอะมากนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งเลยก็คือเหตุการณ์ใหญ่ระดับโลกที่เกิดขึ้นในสมัยนี้คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะและท่านได้
ครับ
สร้างกองเสือป่าขึ้นนะฮะท่านก็จะมีมีบทบาทในเรื่องของการทำให้สยามหรือไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มีความพร้อมที่จะ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์โลกนะฮะ
ครับ
รัชกาลที่หกนี่ก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก
ครับ
ที่ เสด็จไปศึกษาต่อต่างประเทศ
ครับ
นะฮะ แล้วก็เสด็จกลับมานะฮะเป็นกษัตริย์นะครับ
ซึ่งในแง่มุมของตอนที่อยู่ในช่วงสมัยท่านนี่น่าสนใจมากนะฮะ
อืม
อ่า จะมีประเด็นที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่จาก จากบริบทที่เราจะเห็นตั้งแต่ช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ ห้า และหกเนี่ยจะมีการเตรียมความพร้อมบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น
อ่า
อ่า รัชกาลที่สี่ท่านมีพระโอรสและธิดาค่อนข้างเยอะ
อืม
เพื่อเตรียมความพร้อม เพราะมีความรู้สึกว่า อ่า ยังไงก็ตามเลือดเนื้อเชื้อไขก็จะไว้ใจได้มากกว่า
อืม
นะครับ แล้วก็พอมาถึงรัชกาลที่ห้าท่านก็มีมือซ้ายมือขวาที่เป็นพี่น้อง
อืม
ต้องบอกว่าเป็นน้องอย่างเดียวนะ เป็นน้องซะค่อนข้างเยอะในการที่ไว้ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ในการทำงาน แต่ปัญหาก็มาอยู่ในสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งเหล่าบรรดา อาทั้งหลาย นะครับ ก็จะมีบทบาทที่ทำให้ท่านต้องนำมาซึ่งการถ่วงดุลอำนาจ ประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ ไว้ถ้ามีโอกาสคงจะได้มาคุยกันละเอียด
ก็คือพระอนุชาของรัชกาลที่ห้าองค์สำคัญที่มีบทบาท ทางการบริหารบ้านเมืองก็อย่างสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะฮะซึ่งพอมาถึงสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยกรมดำรงก็ยังอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ในในหน้าประวัติศาสตร์ก็อาจจะพูดถึงประเด็นขัดแย้งอะไรอยู่บ้างนะฮะ
ครับ ครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะผมว่า
อ่า
อ่าแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ มุมไหนต่างหากที่ที่ถูกนำเสนอและมีวิธีกระบวนการจัดการยังไงอันนี้เดี๋ยวคงได้มาคุยกันยาวๆครับ
อ่า นี่จากรัชกาลที่หกที่เราผ่านรัชกาลที่เจ็ดมาแล้วนะฮะ นี่มาดูนี่ก็คือ รัชกาลที่แปด
ครับผม
นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลนะครับซึ่งท่านก็เวลาส่วนใหญ่ท่านจะอยู่ที่ต่างประเทศเพราะยังทรงพระเยาว์นะฮะ
ครับ ครับ
นี่ช่วงที่เสด็จนิวัตพระนครนะครับเสด็จกลับจากต่างประเทศมาพร้อมสมเด็จพระอนุชา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่เก้านะฮะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นภาพของรัชกาลที่แปด นะฮะ แล้วก็มาถึง ภาพสุดท้าย นะฮะที่ที่มีการนำเสนอก็คือรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าก็จะเป็นพระราชกรณียกิจที่คนไทยทุกคน จดจำได้ดีนะฮะ
ครับ
การเสด็จชนบทต่างๆโครงการในพระราชดำริมากมายมหาศาลนะฮะ นี่ก็คือ อาคารทรงกลมภาพจิตรกรรมที่
เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทย
เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ
สุโขทัย
แล้วก็หมุนวนมาจนมาจบลงตรงนี้ในช่วงที่วาดภาพนี้นะฮะก็คือในช่วงรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคนสองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับ เรียกว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยก็คือการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเหตุการณ์กรุงแตก
ครับ